กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการส่องหุ้นครับช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณสมพงศ์เบญจเทพนันท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน คุณสมพงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
ฝนตกหนักไหมเนี่ยคุณสมพงศ์อยู่แถวไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ตลิ่งแต่บางขุนนนท์ไม่หนักฮะไม่หนัก
ไม่หนักเหรอตอนนี้
เบาๆเบาๆชิวๆ
กลางเมืองตกหนักมากฮะตอนนี้
อันนี้ตกมาโคมเดียวแล้วก็ พลำๆฮะ
ฮะเป็นยังไงตลาดหุ้นเหมือน
โชคดีเข้าบ้านก่อน
กำลังจะถามเหมือนตลาดหุ้นวันนี้หรือเปล่าตกไป15จุด
เออ จริงๆ เป็นเรื่องต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์นะครับที่รัฐมนตรีคลังออกมาอยู่ๆก็พูดว่าจะขายหุ้น ที่ทาง คลังถืออยู่เพื่อใช้หนี้อะไรของเขานะครับ
เขาบอก จะขายด้านอื่นแล้วนี่ไม่ได้ขายในตลาดแล้วนี่
ไม่ทันแล้ว
อ๋อลงไปก่อนแล้วใช่ไหม
มันลงพอมันลงแล้วมันช้ำแล้วมันคือวันศุกร์เนี่ยตลาดควรจะบวก 10-20 จุดนะครับ
ครับ
มันขึ้นไปบวก10 จุดแล้วก็ตั้งท่าตั้งทางจะไปแล้ว แล้วพอเจอข่าวปุ๊บซึ่ง พูดไม่หมดพูดไม่ชัดคือตลาดพูดไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือ
อ่า
นะครับว่าคุณจะขายยังไงจะขายมันก็ได้หรือยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ตรงนั้นแค่นั้นนะก็ลงมา-2มันก็เลยทำให้เกิดสัญญาณ
อ่า อ่า
เป็น กึ่ง reversal pattern นิดนึง
ครับ
นะครับเป็นรูป doji ขึ้นมาทันทีนะครับ
ครับ
ก็ เป็น sentiment ระยะสั้นนะครับ
ฮะ
แล้วก็วันนี้ถึงแม้ว่าจะออกมาบอกว่าจะขายเฉพาะหุ้นนอกตลาดแต่มันก็ไม่ทันแล้วแล้วก็ prop trade แต่ยังดียังเป็นแค่การฉวยโอกาสของ prop trade นะครับ
ครับ
ที่ prop trade ก็ขายหนักพันล้าน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวนี้มันเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างตลาด TFEX กับตลาดหุ้น
ครับ
เวลาคุณ short ดัชนีไว้เยอะๆแล้ว ถือโอกาสทุบหุ้นด้วย
อืม
นะครับเพื่อให้ดัชนีมันลง นะครับแล้วก็บังเอิญ volume มันเปราะบางมากนะครับ 20,000 ล้านเอง
ครับวันนี้ฮ่องกงปิดใช่ไหม คุณสมพงษ์
ไม่แน่ใจฮะ
วันนี้ฮ่องกงนะมีหลายประเทศปิดนะคุณสมพงษ์ฮ่องกงเกาหลีอะไรเงี้ยปิดนะ
อ๋อก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า
ครับ
มันก็เลยทำให้ volume น้อยพอ volume น้อยแล้ว prop trade ก็เลยเป็นพี่เบิ้มไปเลย
ใช่ใช่
นะครับก็
ครับ
short ดัชนีแล้วก็ทุบ
ครับ
ตัวใหญ่ลง นะครับซึ่งมันก็
ครับ
แค่ short term นะครับมองแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะนะครับโดยส่วนตัวแล้วยังคงมองว่าหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมปตท.โดยเฉพาะปตท.เนี่ยครอบครัวปตท.เนี่ยถ้าลงเป็นจังหวะซื้อมากกว่า
อ่า ครับ
นะครับในขณะที่ต้องแยกนิดนึงนะครับถ้าหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ก็ต้องแบ่งเป็น2กลุ่มอีกนะครับจะเห็นได้ว่าหุ้นกลุ่มธนาคารที่ถ้าเป็นแบงก์กรุงเทพเนี่ย ไม่ลงเลยนะครับ
ครับ
ไม่หวั่นไหวแม้แต่ว่าใครจะลงจะหลุด 1,500 หรือจะอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า เขาเป็น corporate loan เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าหุ้น
ครับเขาบอกแบงก์กรุงเทพกระทบเรื่อง NPL น้อยมาก
ไม่กระทบเลย
อ๋อไม่กระทบเลยเหรอ
ไม่มีเลย ไม่มีเลย นะครับตัวที่เป็น
อืม
NPL ในเรื่องของ SM คือ NPL ในรอบนี้เป็นของ SME เป็นเยอะ
ครับ
แล้วก็แบงก์มีอยู่2แบงก์ที่บุกทะลวง SME กันเต็มที่เลยนะครับก็คือ K-Bank เนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาด SME อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เขาก็ยังลงเยอะนะเมื่อเปรียบเทียบกับ 3แบงก์ใหญ่
ครับ อืม
แล้วก็กรุงไทยแบงก์ซึ่ง จับ พอดีแบบลุยเต็มตัวเลยนะครับเต็มเหนียวเลยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เลยเต็มเลยราคาก็เลยลง แต่ก็ยังลงไม่หยุดก็ต้องแบ่งกันนิดนึงว่ากลุ่มแบงก์เองอะลงถึงแม้จะถูกนะครับสำหรับ
อืม
ผู้ที่จะซื้อ3เดือน6เดือนก็โอเคเป็นจังหวะที่น่าซื้อแต่ว่า short term มันก็ไม่น่าสนใจ
ครับ
ไม่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับก็เลยก็มามอง ในส่วนของ ครอบครัวปตท.เนี่ยถ้าลงก็จะเป็นจังหวะซื้อมากกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับคลังออกมาพูดแล้วนะครับว่าจะขาย หุ้นเฉพาะในส่วนของที่อยู่นอกตลาด
ครับ
นะครับหุ้นตัวเล็กตัวน้อยประมาณนั้นนะครับหุ้นลูกหุ้นอะไร แล้วมันจะได้กี่ตังค์แล้วมีคนซื้อไหมเนี่ย
ครับ
ครับแต่มันก็ทำให้เซนติเมนต์เสียไป คงมาตั้งหลักกันใหม่ตั้งหลักกันใหม่อีกระลอกหนึ่งครับ
ครับตั้งลำที่เท่าไหร่ดีคุณสมพงศ์
อ๋อไม่ได้ซีเรียสนะครับถ้าหลุด 1,500 คือจังหวะซื้อ นะครับหลายคน
ก็คือหลุด 1,500ก็ไม่เยอะใช่ไหมฟังอย่างนี้
ไม่เยอะไม่เยอะคือ ในกระแส social network ก็จะพูดกันดัชนีขึ้นไปชน 1,600 4 ครั้งแล้วไม่ผ่านเนี่ย มันจะลงไปนู่นนู่นนู่นนี่นี่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมก็อยากจะนำเสนอแนวคิดหนึ่งว่าภายใน7
อ่า
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีเนี่ยหลุด 1,500 มาแล้ว4 ครั้งเหมือนกัน
<laughs> เออ
แล้วก็เด้งทุกครั้งด้วยนะ
อ่าคือทางโน้นเขาบอกว่าทางคนที่บอกลงบอกว่าชน1,600
เด้งไง
3-4 ครั้งแล้วไม่ผ่านเนี่ยเขาเนี่ยลงแรงคุณสมพงศ์บอกว่ามันหลุด1,500 3-4 ครั้งเหมือนกันคราวนี้อาจจะขึ้นแรง
ไม่ได้บอกว่าขึ้นแรง
แต่คือไม่ลงคือไม่ลง
แต่ว่า ไม่ลงไม่ได้ลงอะไรขนาดนั้น
เออ เออ
นะครับแต่ว่ามันก็คงจะ sideway อยู่ระหว่าง 1,480 ถึง 1,580 ประมาณเนี้ย
ครับ
ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากก็รู้กันหมดแล้วรับข่าวร้ายไป ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งก็รับรู้กันหมดแล้วว่า เป็นยังไงใครเป็นยังไงก็ แบงค์เบิ้งตัวที่อะไรก็รับรับรู้กันไปแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรละ
อืม
แล้วก็ Sell in May ก็จะจบในอาทิตย์หน้าแล้วอาทิตย์นี้ก็จบ Sell in May แล้ว
Sell in May เกิดจากอะไรนะ คุณสมพงศ์
มันจะเกิดจากการประกาศอันที่หนึ่งคือช่วงเมษาเนี่ย จะเป็นการประกาศXD
ครับ
ในเมืองไทยนะครับเมืองนอกไม่รู้นะครับว่าในเมษาจะช่วงประกาศขึ้นเครื่องหมายจ่ายปันผล
ครับ
XD นะครับ
ครับ
พอจ่ายเสร็จหุ้นมันก็จะไม่มีเสน่ห์ไปแวบหนึ่งแล้วก็พอต้นพฤษภาคมก็จะมีการประกาศ ผลประกอบการก็จะมีการ sell on fact ประมาณนั้นก็แค่นี้เองไม่ได้
ครับ
เป็น timing ของการ correction
อืม
ไม่ได้ timing ของขาลงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ อย่างนี้เนี่ยแปลว่าจากจุดนี้ไปถ้าลงมาต่ำกว่า 1,500 น่าซื้อ
แต่ต้องเลือกตัว
ตัวไหนดีตัวไหนดีปตท.เท่าที่ฟังเมื่อสักครู่นี้
ครอบครัวปตท.เลยนะครับครอบครัวปตท.ก็เน้นในตัวปตท.ปตท. GC IRPC หรือแม้แต่ตัวท็อป
ครับ
ก็ยังเด่นตัวเด่นอยู่ครับ
ครับก็คือ
ในส่วนของกลุ่ม telecom เองก็เริ่มมีจากทรูที่เคยเป็นลูกรักมาตลอดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็โอเคพอละพอเลิกกัน
อืม ทูไม่เอาแล้วนะรอบนี้ทูไม่เอานะ
รอบนี้ เลิกกันละนะครับเพราะว่า
เลิกกัน
พอเริ่มชัดเจนนะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคือครึ่งปีหลังเนี่ยประมาณเดือน 10 เดือน 11ก็จะมีการประมูล 4G
ครับ
จะค่อนข้างชัดเจนซึ่งมันจะทำให้จากทรูนี่ ร่าเริงมากเพราะว่าโดดเด่นมากในเรื่องของ 3G เด่นอยู่ตัวเดียวเลย
ครับ
มันก็ทำให้ความโดดเด่นนี้หายไปแล้วก็ทำให้
อืม
หุ้นที่แบบเยี่ยมแย่มาก DTAC แม้แต่นี้ก็จะกลับมาดีละ DTAC Advance ก็โอเคกลับมาแบบ ฉันจะมี 4G สู้กับเธอแล้วประมาณนี้นะครับก็ดูโอเค
ครับ ครับ
ยอมรับนะฮะคุณเอกว่า หุ้นเล่นยากมาก
ครับ
แม้แต่ว่าในกลุ่มเดียวกันเองก็ยังต้องมีตัวหนึ่ง bullish ต้องมีตัวหนึ่ง bearish ตัวหนึ่งชนะต้องมีตัวหนึ่ง loss
ครับ
นะครับในกลุ่มแบงก์เองก็ต้องแบ่งว่าถ้าใครไม่เป็นไรแค่เป็น corporate loan 3แบงก์ใหญ่2แบงก์ใหญ่ก็ไม่เป็นไรไทยพาณิชย์กับแบงก์เทพ
ครับ
แต่เค มี SME เยอะก็แย่ประมาณนี้ก็ดู หลากหลายมากขึ้นต้องใช้ฝีมือมากขึ้น
ครับ
ครับ
นอกจากกลุ่มพลังงานที่คุณสมพงศ์คิดว่าหลุด 1,500 แล้วเนี่ยซื้อได้เนี่ยกลุ่มอื่นๆจะมีเป็นรายตัวบ้างไหมฮะ
กลุ่มอื่นๆยังไม่ค่อยเห็นเด่นชัดนะครับเพราะอย่างที่เราเรียนกันว่าพอวันที่1นี้นะครับทางโบรกเกอร์ทาง
ครับ
back office ของโบรกเกอร์จะต้องอัปโหลดชื่อลูกค้าขึ้นไป สำหรับให้กับตลาดหลักทรัพย์เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแค่เบอร์บัญชี ก็จะได้แค่รู้ว่าโอเค match เราซื้อหุ้นไปเราตกเย็นแล้วก็เช็คว่าโบรกไหนขายให้เราได้
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันต้องอัปโหลดรายชื่อขึ้นไปซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันเหมือน รายใหญ่เขาเลิกอ่ะเขาประท้วงหรือเขาเลิกเขาอะไรก็แล้วแต่ไปตั้งหลักข้างนอกอ่ะคือปกติหุ้นมันลงแรงๆมันต้องมี
อืม
rebound ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างหลายๆตัวไม่เอ่ยชื่อนะครับหลายๆตัวเนี่ยลงจาก5บาทลงรวดเดียวลงมาเหลือบาทเดียวเนี่ย
อืม
ทางเทคนิคเนี่ยอย่างน้อยๆต้อง 30% ก็ขึ้นไปสัก2บาท
ครับ
50% ก็สัก2.50 บาท3บาท
ครับ
แต่ว่า นั่นคือธรรมชาติของตลาด
อืม
แต่ว่าอันนี้ลงแล้วลงเลยลงลงลงแล้วเป๊ะแป๊กคือตกแล้วแตกกระจาย
ครับ
นิ่งไปเลยนิ่งที่บาทหนึ่งนิ่งไปเลยอ่ะ
อืม
มันแบบ เป็นสัญญาณว่าหุ้นตัวเล็กตัวน้อยที่มีเจ้าที่ไม่มีพื้นฐานแล้วครับเล่นเงินไปเนี่ย คือเขาขายแล้วเขาเลิกเลย
ครับ
มันเลยทำให้วอลลุ่มการซื้อขายเนี่ย หายไปเลยนะครับเพราะปกติแต่ตอนนี้เป็นการเปิดเสรีค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ารายใหญ่คุณมี volume การันตีให้เขาได้ว่าคุณจะเทรดวันนึง20 ล้านเป็นอย่างน้อยเนี่ยเขาก็คิดค่าคอมคุณแค่20 ล้าน
ครับ
แล้วที่เหลือจากนั้นก็เทรดฟรี นะครับมันก็เลยหลังจากมีเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตั้งแต่เทรดเสรีปุ๊บเนี่ย volume การซื้อขายขึ้นไปจาก 30,000 ขึ้นไป 50,000 ล้าน
ครับ
นะครับส่วนต่างตรงนี้เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าล้าน 30,000 ล้านเนี่ยมันเป็น volume การเก็งกำไรของรายใหญ่ของเจ้ามือเขา
ครับ
ตอนนี้เขาเลิกเล่น volume มันก็ลงมาเหลือ 30,000 ตอนนี้เหลือ 20,000 ก็กลายเป็นซึมเศร้าไปแล้ว SET Index
ครับ
volume หายครับ
ครับอ้าวกลยุทธ์เลยคุณสมพงศ์สัปดาห์นี้ทำตัวยังไง
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมก็ลงหุ้นรอหุ้นปตท.หุ้นกลุ่มครอบครัวปตท.ลงมาก็เป็นจังหวะซื้อ
ครับ
นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสตัวอื่นๆก็ถ้าเป็นแบงก์เป็นอะไรก็ต้องทำใจถือได้แต่ นานแต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กตัวน้อยตัดใจเถอะมันไม่มาละมันไปแล้วไปเลย
ครับแล้วครับคุณสมพงศ์ครับชัดเจนครับคุณสมพงศ์ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ